เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมที วาย Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคฮะวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นตามปกคลิปและชื่อคลิปกันแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นลอเรียลในซีซั่นที่ ยี่สิบแปด กันนั่นเองนะครับผมกับเซตไอเทมและ rune พลังแฝงที่แบบว่าแรงที่สุดของลอเรียลนะฮะโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ไอเทมกันก่อนเลยนะครับผมชิ้นแรกนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ Out of the Mind ใจนะครับผมไอเทมตัวนี้จะได้พลังเวทหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะชิ้นที่สองนะฮะทุกคนเราก็จะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับผมและชิ้นที่สามนะฮะตัวนี้สำคัญเลยนะครับชิ้นที่สามเราต้องดูดีๆว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวแบบว่าดูดเลือดไหมถ้ามีตัวดูดเลือดเยอะนะฮะเราจะไม่ออกอาโกนี่นะครับเราจะออกเป็นตัดเลือดแทนนะฮะแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบว่าเอ้ยดูแลตัวดูดเลือดมันไม่ค่อยมีเราก็จะออกเป็นอาโกนี่แทนนะครับแบบนี้เลยนะฮะและชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็น Star of Nu นะครับผมเจาะเกาะเวทนั่นเองนะครับตัวนี้จะได้ลด cooldown มาด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเอามาแทน Frost Guard อะทุกคนตัวนี้เพราะว่าซีซั่นนี้นะครับผม Frost Guard เขาโดน nerf นะฮะจากปกติจะได้เกาะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหน่วยนะฮะเขาปรับมาเหลืออยู่สองร้อยสามสิบหน่วยซึ่งมันหายไปยี่สิบหน่วยแต่มันก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าที่มันเยอะมากๆก็คือลด cooldown ของ Frost Guard นะฮะจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลืออยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะอันเนี้ยเจ็บหนักเลยเพราะว่าลอเรียลเนี่ยต้องการลด cooldown เป็นอย่างมากนะครับผมซึ่ง late game มาเราจะเปลี่ยนรองเท้าตัวเนี้ยจากลด cooldown เป็นกัน ซี ซี นะครับผมเพราะว่าเผื่อฝั่งตรงข้าม ซี ซี เยอะอะไรประมาณนี้มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะชิ้นที่สี่นะครับผมโอเคต่อมาชิ้นที่ห้านะครับก็จะเป็นมงกุฎเวทนะครับผมเพิ่มความแรงให้กับลอเรียลนะฮะและชิ้นที่หกนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มความแรงให้กับลอเรียลเหมือนกันนะฮะแบบโคตรแรง <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับไอเทมเนาะแหมติดตลกหน่อยแต่ก็ได้อยู่โอเคสำหรับใครที่จัดตามเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดู rune กันเลยดีกว่านะครับโอเคเรามาดูที่ rune กันนะฮะ rune สีแดงเราจะใช้เป็นพลังเวทนะครับผมสิบเอ็ดเลยนะครับแล้วก็ rune สีม่วงนะฮะเราจะใช้เป็นความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วโจมตีนะฮะสิบเม็ดเหมือนกันนะครับผมและสีเขียวขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือลด cooldown นะฮะสิบเม็ดเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าจัดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะพลังเวทบวกห้าสิบสามแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่บวกสิบนะฮะแล้วก็ความเร็วการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ลด cooldown อีกสิบนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอเคถัดมาเรามาดูในส่วนของพลังแฝงกันบ้างนะครับผมเราจะใช้เป็นหินสีแดงนะฮะแถวแรกเนาะก็จะใช้เป็นฟื้นฟู เอช พี เมื่อสังหารหรือได้ assist ฝั่งตรงข้ามนะครับผมต่อมาก็จะเป็นต้านสถานะนะครับผม สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เอามาเล่นในวง fight ใหญ่ๆนะครับผมเราจะได้ไม่โดน ซี ซี หนักจนเกินไปนะฮะและต่อมาเราก็จะใช้เป็นหัวน้องมาล็อกนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนสีแดงข้างบนเนาะข้างล่างเราก็จะใช้เป็นหินสีเหลืองกันนะครับผมและต่อมาเราก็จะใช้เป็นฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับตัวนี้นะครับผมมันจะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ ของมานาสูงสุดของเรานะฮะแล้วก็มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้ skill หรือโจมตีปกติโดนศัตรูฝั่งตรงข้ามนะฮะต่อมาเราก็จะใช้เป็นหินสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นแช่แข็งนะครับโอเคพลังแฝงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่จัดตามเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าวิธีการเดินเกมของ ลอเรียล ในซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะก็เข้าไปสู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกนะฮะก็ก็คือลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเราก็จะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown กันก่อนนะฮะแล้ว late game มาเราก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันสถานะนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามก็ ไม่ค่อยมี ซี ซี หนาเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เอามาก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วเกมนี้เราเจอยุ้ยนะฮะตรงกลาง ยุ้ยนี่กำลังฮิตเลยนะช่วงนี้คือแบบว่า หลุดแบนนี่คือหยิบตลอดนะฮะฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ฝั่งเรา <laughs> โอ้ย คือตัวมันโป๊กแรงมากๆเลยนะฮะโอเค ฝั่งเขาแบบว่าโซนปูดีเกินอะ ปกติเราจะต้องเอาปูให้ได้นะ มันจะได้ตังค์อยู่ประมาณห้าสิบบาท เอ้ยแล้วยุ้ยเขามาเห็น โอเคเราได้อยู่สี่สิบบาทนะเพราะว่ามีนาคอสมาหารด้วยนะฮะ โอเค แล้วเราก็ไปเติมเลน carry ฮะไม่มีอะไรมากนะครับ เลน carry อยู่ฝั่งไหนเราก็เดินไปฝั่งนั้นนะฮะแต่ว่าพยายามอย่าเดินกลางแม่น้ำนะครับอันตรายบอกไว้ก่อน โอเค อุ๊ย อืมยุ้ยแรงเกินอะ โอเค เฮ้ยเพนเข้ามาเพนเขายังไม่เวลสี่เลยเขารีบมากันจังเลยวะ เพนมันยังไม่เวลสี่เลย เดี๋ยวเรากลับมาเคลียร์กลางกันก่อนนะครับผมอันที่จริงควรปล่อยให้ offlane มาเคลียร์นะแต่ว่าเราหิวตังไง <laughs> ไอเราก็หิวตังซะด้วยอะดิ จะเวลสี่แล้ว โอเคเราก็ออกเป็นลด cooldown ชิ้นเล็กมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมยุ้ยเขาต้อง flick นะจังหวะนี้โอเคแล้วเขาก็จะตายนะครับผม เพราะว่าเขาจะโดนเราคาป้อมเรียบร้อยฮะแล้วอันเลนก็จะมา ปึ๊บ เฮ้ยเขามี ulti เราไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้ โอเคฮะทุกคนเราเป็นตัวแบบว่า late game นิดนึงนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเล่นไปก่อน และตรงนี้เหมือนเขาจะโดนไล่ เรามาแล้วยุ้ยอันติโอเคยุ้ยอันติ ช้างตายนะครับ แล้วยุ้ยก็น่าจะตายต่อ ปึ๊บเรียบร้อย double kill ครับ หลบป้อมอ้าวหลบป้อมไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเพนมาเพนมาใจเย็น โอเคไม่เป็นไรนะ ถึงว่าจะหลบป้อมไม่ได้แต่เราก็ไม่ตายนะครับ <laughs> โอเคขอย้ายกลับไปรีเลือดก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเหมือนตรงนี้เขาจะอยากไฟกันว่ะ ขอมาเราจัดให้โอ๊ยอือหือ หลบโอ้โหแล้ว skill สองกูดาวไม่ทันไอ้ที่จริงเรากลับก็รอดแล้วนะเอาจริงปะ กลับก็รอดและไอเราก็ใจรักเพื่อนซะด้วยอะดิ <laughs> ว้าวกันเลยทีนี้เลนบนอือหือ อือหือได้อยู่เลนบนสวยงาม ได้มังกรไหมเอ่ยโอเคฝั่งเราได้มังกรอยู่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ดักเมด ตรงนี้ แต่เหมือนเพนเขาจะเห็นเรานะ เฮ้ยขอได้ไหมโอ้โหไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ขโมยซะหน่อยโอเคแล้วก็พยายามเคลียร์กลางแล้วก็รีบๆไปเติมเพื่อนนะครับเพราะว่าข้างบนเราเละหมดแล้วนะครับ <laughs> ข้างบนเราที่แบบว่า โจ๊กแล้ว โอ้โหแล้วอเลนนี่แบบเล่นสุดเกินอะ เพื่อนเรามาแล้วเทล ตีบ้านตีบ้านเราแตกเลยฮะ เธอไปไหน เธอไปไหน โห โอเคง่ายอยู่ เพน โอ้โหเพนอันติใส่อย่างงี้เหรอเพน นายอันติอย่างนี้เลยเหรอนายไม่กลัวตายอย่างนั้นเหรอ เออโอ้โหอาลีได้คิว what the fuck สองตัวเลยนะ โอเคฮะป้อมบนนี้น่าจะเป็นของเรานะแต่ว่าป้อมกลางคีปเข้านะครับผมจังหวะนี้ มีใครไปกันให้ไหมเอ่ย เพื่อนป้อมกลางเราจะแตก ป้อมกลางกูจะแตก โอเค ได้อยู่ อันเลนมาฮะแล้วก็มีเมดมาด้วย แล้วเลนบนแล้วแล้วก็มากันหมดนะคันนี้ถ้าใครกันเลนบนน่ะ โอ้โห <laughs> ผมนี่คุมกระหมับเลยฮะ โอ้จานทิ้งก็ทิ้งกันมาหมดเลยอ่ะไม่มีใครแบบว่า <laughs> รอกันเวฟเลยอ่ะอะไรวะ โอเคต้องเคลียร์กลางก่อน เดี๋ยวเขาจะตีป้อมเราเขาหิวป้อมเราหรือเปล่าโอเคไม่หิวนะช้างกดล้างไปแล้ว โอเค มาได้อยู่ ข้างล่างอือข้างล่างสามหนึ่ง ข้างล่างสามหนึ่งเอาไม่ลงอ่ะถามจริงเฮ้ยเอาไม่ลงจริง ไปตายป้อมอยู่อเลนตายป้อมอยู่ อาเลนตัวนี้มันสุดเกินอ่ะ เก้าคิวแล้วเหรออาเลนนายก็โหดเกินป้อมล่างคลิปล่างเข้านะ โอ้โหแล้วมันซอยป้อมฟรีจนแตกเลยเทวนะ <laughs> อื้อหือยุ้ยแรงอยู่นะ ถ้าโดนเต็มๆนี่แบบว่า อ้าว เทลอยู่ตรงนี้เองเหรอ เอ้าเขา flicker ไปแล้วฮะ เฮ้ย เหมือนมีคน <laughs> เหมือนมีคนพาใครมา หืม แข็งไว้ก่อน โอเคอาเลนตายฮะ เดี๋ยวเรารอห้าวิ ulti ulti เราจะมาแล้วเพื่อน ulti เราจะมาแล้วเพื่อน โอเคตาย ตีเรามาเล่นต่อฮะ เทลจะไปไหน เทล อันนี้เขาเรียกคนหิวนะครับ เออ อันที่จริงก็ไม่ต้องตามขนาดนี้ก็ได้นะ เฮ้ย ตายเลยเหรอ โอ้โห ไอ้คิริโตะมันก็ถึกเกินอ่ะ ไปไหนเพน stamina หมดแล้วนะเพน เพน ช้างนี่แบบว่า วิ่งโคตรเร็วอะ <laughs> ปล่อยเพนตายแล้ววิ่งโคตรเร็ว เฮ้ย เหมือนเทลเขาจะลึกนะอย่างนี้ เทลลึกนะครับ ถ้าเดินอย่างนี้หนูลึกนะ หนูลึกนะ หนูรู้จักไหมว่าหนูลึกมากๆเลย ขอได้ไหมนาคอส โอเค สวยงาม ฟ้า ฟ้านาคอสเอาไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตายเลย โอ้โห นาคอส อยู่ดีๆก็ แม็กบอกตัดเลือดไม่มีผลหรือไง ยุ้ย ulti โอเค ulti ไม่โดนเราฮะ ตายนะครับยุ้ย เฮ้ย หลบ หลบไปอีกหนึ่งที แล้วก็หลบ แล้วก็หลบ เอื้อ โดน execute ใจเย็นๆ เราชนะได้แน่ <laughs> จังหวะนี้เราควรที่จะเอา object นะ ถ้ามันเงียบๆอย่างนี้ ไม่มังกรก็ dark อะ ต้องเอาอะไรสักอย่าง จากใจคนเล่น mage เดี๋ยวเราขึ้นไปฆ่าอันเลนกันก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าอันเลนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวปัญหานิดนึงนะฮะ อันเลนเขาเป็นตัวปัญหานิดนึง เพราะฉะนั้นตายไปก่อนเพื่อนอะดีที่สุดแล้ว เออ เราไม่ต้องเปิด ulti นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าคนห่วง ulti นะครับ <laughs> เราน่าจะได้ป้อมบนนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มา แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมากันแล้ว ไปดีกว่าไหม เราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เราอยู่คนเดียวนะเพื่อน ไม่เชื่อถามเพื่อนเราดู เฮ้ย นายเห็นศพอันเลนหรือเปล่า นายอยากลงไปนอนกองเหมือนอันเลนหรือเปล่า ช้าง ฮะ ทำไมเพื่อนเรามัน ตอนไหนเพื่อนมันจะมาวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ช้างการนี้ตายได้เลยนะช้าง ตายได้เลยนะช้าง คนละอันเลนเอ้ยอันเลนมันไม่โดดใส่เราอ่ะมันไม่โดดใส่เรา เอ้ยอย่างนี้ก็หวานหมูเอ้ยไม่ตายเออตายโอ้โหยังได้อยู่ จังหวะนี้ที่วันคิวและอันเลนล้วงหลังเราจังหวะนี้ยังไงเอ่ยได้ไหมโอ้ ใครมันจะไปตีเอ้ยลาวิวมาลาวิวมาลาวิวมาอยู่โอเคสวยงาม เหลือเหลือเพนฮะเหลือเพนเหลือเพน เหลือเพนนี่ไงเพนตัวกลาง แต่ไม่น่าจะได้เอ้ยเอ้ยลาวิวยิงอันตีโดนจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเพนโดดตัวนี้แต่ เรียบร้อยกระสุนลาวิว ติดวิถี กระสุนติดวิถีฮะ จบได้ไหมเอ่ย น่าจะจบได้อยู่หรือเปล่า แต่คอสจบเลยอุ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดฮะ ไม่น่าจะได้โหขี้หมดโอ้โหแล้วฝั่งเราไม่โคตรชู้ชีวิตจัด ถอยมาก่อน เพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนรอเราด้วยโหเทลเทลซอยฟรี ช้างเออช้างก่อนไม่ค่อยไม่มีตัวยืน โอเคช้างตายฮะเหลือเลน อะไรยังไงเอ่ยอันติเลยละกันมา เหลือยุ้ยยุ้ยกับเพนฮะ เอาหรือเปล่าแม็กนายก็บินมาแต่บ้านเลย <laughs> เราจะจบได้หรือเปล่าฮะในวันนี้ โอเคเพนตายครับผม เดี๋ยวยุ้ยยุ้ยไม่น่าจะใช่ปัญหาของเรา เฮ้ยยุ้ยฟิกโอ้โหโอ้แล้วป้อมยิงโอ้แล้วป้อมยิงโอ้ อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหโดนทีที่สลบได้เลยนะโดนยุ้ยเนี่ยโอ้โหแต่ เลือดเรามันน้อยแต่ไอเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยดิ ตีบ้านหน่อยนะกันเอ้ยเขาตีหน่อยเขาตีหน่อยเขาตีอีกทีไปดีกว่าเฮ้ยแม็กแม็กสู้ๆแม็ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่น่าสวยอันนี้ไม่น่าสวยอันนี้ไม่น่าสวยเฮ้ยมึงวิ่งเร็วกันจังเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวอีก นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะได้สมุดเวทกันแล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรของโคตรแรงนะครับบอกเลยแต่ก็ต้องแลกมากับความบางนิดนึงนะฮะเซตนี้ แล้วตรงนี้ เหมือน อาเลนขี่หรือเปล่าโอเคไม่ขี่นะฮะอาเลนตายไปแล้วหนึ่ง วันนี้ และช้างไม่มีมานา ช้างไม่มีมานาช้างต้องกลับไปเติมมานาไอเราก็เคลียร์บนอยู่เพื่อนใจเย็น โอเคป้อมแตกแล้วนะฮะสามทาง เฮ้ยสมุดเวทมาแล้วตายไปหนึ่งเพนฮะตายไปแล้วช้างจะเอาเปล่า พี่บอกเลยว่าโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงเลยนะหนูอือหือ ไอเทมพี่บอกเลยว่า full damage จาก full damage หรือเปล่านี่แทงป้อมให้เพื่อนด้วยเป็นไงโอ้โหแต่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยไปยืมคำเขาพูดมา <laughs> ไอไอเราก็มีบัตรเพิ่มดาว เอ็ม วี พี ซะด้วยอะดิโอ้โหอีกตาหนึ่งก็ขึ้นไป Commander หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะ re-rank มานะฮะเราก็ตกมาอยู่ Com สอง หนึ่งดาวนะครับ และ เอ็ม วี พี ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าของใครนะฮะโอเคนะฮะสำหรับสกอร์เกมนี้ก็ฆ่าไปสิบแปดตายไปหกแล้วก็ assist ไปอีกแปดนะครับผมโอเคฮะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบนะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ